สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิมพ์อยู่ที่วัดเนรัญชราราม หาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็จะพามาไหว้ หลวงพ่อทอง ในอุโบสถแบบอินเดีย และก็ไหว้พระ ปิดเก้าทวารนะคะ มี 6 มือนะคะ องค์ใหญ่มากอาจจะมีหนึ่งเดียวในประเทศไทย แล้วก็มาไหว้หลวงพ่อสงวนนะคะ ที่วัดเนรัญชราราม ซึ่งมีอายุกว่า100 กว่าปีนะคะ ตามพิมพ์มาเลยค่ะไหว้กัน ตอนนี้พิมพ์อยู่ในอุโบสถนะคะไหว้หลวงพ่อทองหรือพระพุทธสัพพพัญญูนะคะ สาธุค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพิมพ์ก็จะพา ไปไหว้ หลวงพ่อสงวนนะคะ เดี๋ยวพิมพ์นะคะจะพาไปไหว้รูปหล่อนะคะหลวงปู่สงวนในวิหารกันค่ะ พิมพ์ได้มาขอพรหลวงปู่สงวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปไหว้ พระปิด เก้าทวารมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ องค์ใหญ่มี6มือแต่ตามพิมพ์มาเลยนะคะ พระปิดทวารทั้ง9ค่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่าได้เห็นชัดๆค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พิมพ์อยู่ที่หน้าพระปิดทวารทั้ง9นะคะ ปิดหู2ข้าง ปิดตา2ข้างนะคะ ปิดปาก ปิดทวารเบาทวารหนักค่ะ เป็นปริศนาธรรมก็คือห่างไกลจากกิเลส ดับทุกข์นะคะ เดี๋ยวพิมพ์พาไปไหว้ท่านเลยนะคะ EP นี้นะคะ ช่อง KwanPimFreedom ก็ได้มาไหว้พระปิดตาเก้าทวารหนึ่งเดียวในประเทศไทย ขอให้ทุกท่านได้รับผลบุญอธิษฐานจิตตามด้วยนะคะ ยังไงขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ